สะพานลอย ไฟจราจร Traffic lights.
红绿灯。
มาเป็นเพื่อนกับกุ๋งกิ๋ง กด subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ๋งกันนะคะ ความสนุกของนิทานพื้นบ้านไทยมีอะไรที่น่าสนใจเยอะแยะเลยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กุ๋งกิ๋งกำลังอ่านนิทานเรื่องอุทัยเทวีค่ะ เรื่องราวของธิดาพญานาคที่หนีเที่ยวมาเมืองมนุษย์ และพบรักกับรุกขเทวดาที่สิงสถิตอยู่ในต้นไม้ จนเกิดเรื่องราวที่ทำให้ต้องติดตาม วันนี้รายการนิทานสนุกกับกุ๋งกิ๋ง จะชวนเพื่อนๆไปดูนิทานไทยที่มีตัวละครมากมายทั้งเจ้าหญิงสมุทรมาลา รุกขเทวดา คางคกเฒ่า ตา ยาย เจ้าชายสุทธราช เจ้าหญิงฉันทนา และตัวละครเอกอย่างอุทัยเทวี ในนิทานเรื่อง อุทัยเทวีค่ะ
อุทัยเทวี ณ เมืองในน้ำซึ่งอยู่ลึกลงไปใต้พื้นดิน เป็นที่อยู่อาศัยของนาค มีพญานาคราชและนางนาคเทวีเป็นผู้ครองเมืองบาดาล ทั้งสองมีพระธิดาแสนสวยองค์หนึ่ง ชื่อว่าสมุทรมาลา เจ้าหญิงสมุทรมาลาเป็นที่รักยิ่งของพระบิดาพระมารดา เธอจึงได้รับการเลี้ยงดูอย่างอบอุ่นใกล้ชิดมาตลอด เมื่อโตเป็นสาวรุ่น เจ้าหญิงเริ่มรู้สึกเบื่อและอึดอัด จึงอยากจะไปเที่ยวเล่นนอกเมืองบาดาลบ้าง แต่พญานาคราชและนางนาคเทวีไม่อนุญาต เพราะเป็นห่วงว่าลูกรักจะได้รับอันตราย โดยเฉพาะจากพญาครุฑซึ่งเป็นศัตรู พญานาคราชจึงสั่งให้พระพี่เลี้ยงดูแลพระธิดาอย่างเข้มงวดยิ่งขึ้น เจ้าหญิงสมุทรมาลาไม่เชื่อฟังพระบิดาพระมารดา กลับพยายามหาทางหลบหนีจากเมืองบาดาลจนขึ้นไปบนโลกมนุษย์ได้สำเร็จ เจ้าหญิงสมุทรมาลาเดินท่องเที่ยวในป่าอย่างเพลิดเพลิน ชื่นชมกับต้นไม้ดอกไม้นานาพันธุ์อันสวยสดงดงาม อย่างที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อนในเมืองบาดาล เมื่อรุกขเทวดาหนุ่มผู้มีหน้าที่ดูแลรักษาป่าแห่งนี้ มาเห็นเจ้าหญิงสมุทรมาลาเดินอยู่ในป่าตามลำพัง ก็รู้สึกหลงรักเจ้าหญิงแสนสวย จึงแปลงกายเป็นชายหนุ่มรูปงามมาเกี้ยวพานเจ้าหญิงจนกระทั่งผูกใจรักกันและใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข รุกขเทวดารักและหลงไหลเจ้าหญิงสมุทรมาลาจนละเลยการปฏิบัติหน้าที่ของตนทำให้เกิดความไม่สงบสุขขึ้นในป่า พระอินทร์โกรธรุกขเทวดามากจึงลงโทษด้วยการขับไล่ให้ออกไปอยู่นอกเขตป่า รุกขเทวดายอมรับโทษของตนแต่โดยดีเพราะรู้ตัวว่ากระทำผิดจริง เขาจำต้องรีบออกจากอาณาเขตป่าแห่งนี้ตามคำสั่งของพระอินทร์โดยไม่มีโอกาสได้กลับไปบอกกล่าวหรือสั่งลากับเจ้าหญิงเลย ส่วนเจ้าหญิงสมุทรมาลานั้นไม่รู้เลยว่าผู้เป็นสามีหายไปไหนเธอได้แต่เฝ้ารอยังโดดเดี่ยวด้วยความเศร้าโศกและหวาดกลัว เวลาผ่านไปหลายเดือนเจ้าหญิงตั้งครรภ์แก่จนใกล้คลอดเต็มทีเธอรู้สึกคิดถึงพระบิดาพระมารดาที่เมืองบาดาลเหลือเกินแต่ยังไม่กล้ากลับไปเพราะเกรงว่าพระบิดาจะโกรธมากที่เธอตั้งครรภ์กับผู้ที่ไม่ได้เป็นเชื้อสายนาคเหมือนพวกตน เจ้าหญิงอดทนรอจนคลอดลูกออกมาเป็นไข่ฟองหนึ่ง เธอพ่นพิษพญานาคคุ้มครองไข่เอาไว้แล้วใช้ผ้าสบายห่อไข่พร้อมกับแหวนวิเศษของเธอและนำไปซ่อนไว้ที่โพรงไม้ใกล้หนองน้ำแห่งหนึ่งแล้วตัดสินใจเดินทางกลับไปยังเมืองบาดาลด้วยความอาลัย ไม่นานนักมีคางคกเฒ่าตัวหนึ่งซึ่งอาศัยอยู่ริมหนองน้ำออกมาหาอาหารกินด้วยความหิวโหยมันกระโดดไปทั่วบังเอิญไปพบห่อผ้าของเจ้าหญิงสมุทรมาลาที่ซุกไว้ในโพรงไม้ ด้วยความหิวจนตาลายคางคกเฒ่าจึงกินห่อผ้านั้นเข้าไป เพียงพริบตาเดียวเท่านั้นคางคกเฒ่าก็สิ้นใจตายเพราะพิษพญานาคที่คุ้มครองไข่เอาไว้นั่นเอง ในขณะเดียวกันไข่ใบนั้นก็ฟักออกมาเป็นเด็กหญิงตัวน้อยหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูถือแหวนวิเศษของแม่ติดมือมาด้วย เด็กหญิงคิดว่าคางคกเป็นแม่ของตนเธอจึงอาศัยอยู่ในซากคางคกนี้ด้วยความรักและผูกพัน มีตายายคู่หนึ่งอาศัยอยู่ในกระท่อมเล็กๆที่ชายป่าใกล้กับหนองน้ำแห่งนี้ ทั้งสองยากจนมากต้องปลูกผักและออกไปหาปลามาทำเป็นอาหารทุกวัน วันหนึ่งขณะที่ตากับยายออกไปหาปลาที่หนองน้ำ จู่ๆก็ได้ยินเสียงเด็กน้อยพูดทักทายเจ้ยแจ้ว เมื่อช่วยกันตามหาที่มาของเสียงนั้นก็พบคางคกตัวหนึ่งนั่งยิ้มอยู่บนใบบัว หลังจากที่ตากับยายหายตกใจกับคางคกพูดได้แล้วก็นึกเอ็นดูและสงสารคางคกตัวนี้จึงพามันกลับไปเลี้ยงที่บ้าน เด็กหญิงซาบซึ้งในความมีเมตตาของตากับยายเธอจึงอยากทดแทนบุญคุณของท่านทั้งสองเวลาที่ตากับยายออกไปช่วยกันเก็บผักและหาปลาเด็กหญิงจะออกจากซากคางคกมาช่วยทำงานบ้านแล้วใช้แหวนวิเศษเสกอาหารดีๆมากมายและจัดเป็นสำรับตั้งรอตากับยาย เมื่อตากับยายกลับมาถึงต่างก็แปลกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเรื่องประหลาดเช่นนี้เกิดขึ้นหลายวันตากับยายจึงคิดหาทางค้นหาความจริง ตากับยายทำทีออกไปหาอาหารเช่นเคยแล้วย้อนกลับมาที่กระท่อมจึงได้พบความจริงตากับยายอยากให้เด็กหญิงออกจากซากคางคกเพื่อจะได้เลี้ยงดูใกล้ชิดเหมือนเป็นลูกหลาน แต่เด็กหญิงยังอาลัยรักคางคกจึงขอกลับเข้าไปอยู่ในซากคางคกบ้างตากับยายตามใจเด็กหญิงและตั้งชื่อให้เธอว่าอุทัยเทวี เวลาผ่านไปราวสิบปีนางอุทัยเทวีเติบโตขึ้นเป็นหญิงสาวแสนสวยเธอเป็นสาวน้อยน่ารักที่มีจิตใจดีและมีกิริยาวาจางดงาม ตากับยายจึงทั้งรักทั้งหวงหลานสาวนักหนา วันหนึ่งนางอุทัยเทวีและตายายไปทำบุญที่วัดเจ้าชายสุทธราชซึ่งเป็นโอรสของเจ้าเมืองได้แวะมาทำบุญที่วัดนี้ด้วยเมื่อแรกเห็นนางอุทัยเทวีเจ้าชายสุทธราชก็หลงรักนางขึ้นมาทันที แต่นางอุทัยเทวีรู้ตัวเสียก่อนและรีบชวนตายายกลับบ้าน เมื่อกลับถึงบ้านนางอุทัยเทวีจึงเล่าเรื่องให้ตากับยายฟังแล้วเธอก็รีบเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในซากคางคก เจ้าชายสุทธราชติดภารกิจอยู่ในพิธีทำบุญที่วัดจึงสั่งให้มหาดเล็กไปเชิญตัวนางอุทัยเทวีมาพบที่วัง มหาดเล็กตามไปถึงกระท่อมของตายายได้พบแต่ผู้เฒ่าทั้งสองเท่านั้นไม่ว่าจะค้นหาอย่างไรก็ไม่พบนางอุทัยเทวี พวกมหาดเล็กโมโหมากที่หานางอุทัยเทวีไม่พบจึงพูดจาข่มขู่และดูว่าตากับยายต่างๆนานา ทำให้ตากับยายโกรธและฝากไปบอกเจ้าชายว่าให้สร้างสะพานเงินสะพานทองมาถึงบ้านนี้จึงจะยอมยกนางอุทัยเทวีผู้เป็นหลานสาวแก่เจ้าชาย เมื่อเจ้าชายสุทธราชได้ฟังความที่ตากับยายฝากมาบอกก็ได้แต่เศร้าใจเพราะไม่สามารถทำตามนั้นได้ จึงตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากพระอินทร์ว่าหากตนกับนางอุทัยเทวีเป็นเนื้อคู่กันโปรดเห็นใจและช่วยให้สมหวังด้วยเถิด ฝ่ายพระเจ้าการบผู้เป็นพระบิดาของเจ้าชายได้รู้เรื่องราวทั้งหมดรู้สึกโกรธตากับยายมากที่บังอาจเรียกร้องในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้จึงสั่งให้มหาดเล็กกลับไปบอกตากับยายว่าจงสร้างปราสาทเงินปราสาททองให้เสร็จภายในเจ็ดวันเพื่อรอรับเสด็จเจ้าชายถ้าทำไม่ได้จะถูกประหารชีวิต นางอุทัยเทวีสงสารตากับยายจึงใช้แหวนวิเศษเนรมิตปราสาทเงินปราสาททองขึ้นมาฝ่ายพระอินทร์รู้ว่าเจ้าชายสุทธราชกับนางอุทัยเทวีเป็นเนื้อคู่กันจึงช่วยเนรมิตสะพานเงินสะพานทองให้ จากความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นนี้ทำให้พระเจ้าการบเชื่อว่าเจ้าชายสุทธราชกับนางอุทัยเทวีเป็นผู้มีบุญญาธิการและเป็นเนื้อคู่กันจริง จึงจัดงานอภิเษกให้ด้วยความยินดี แล้วทุกคนก็อยู่ร่วมกันยังมีความสุข จนกระทั่งวันหนึ่งพระเจ้าการบได้รับสารทวงสัญญาจากพระเจ้ากัญจาราชแห่งเมืองจุโลมนครที่เคยตกลงกันไว้ว่าจะให้เจ้าชายสุทธราชแต่งงานกับเจ้าหญิงฉันทนาผู้เป็นพระธิดา เมื่อพระเจ้าการบทำผิดสัญญาทางฝ่ายเมืองจุโลมนครไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งและขอให้รีบส่งตัวเจ้าชายสุทธราชมาเข้าพิธีอภิเษกกับเจ้าหญิงฉันทนาโดยเร็ว มิฉะนั้นจะไม่ยอมให้อภัยและจะยกทัพมาทำศึกด้วย พระเจ้าการบรู้ดีว่าไม่สามารถต่อสู้กับทัพของเมืองจุโลมนครได้จึงขอร้องให้เจ้าชายสุทธราชเดินทางไปอภิเษกกับเจ้าหญิงฉันทนา ทั้งเจ้าชายสุทธราชและนางอุทัยเทวีต่างทุกข์ใจกับเรื่องนี้ แต่นางอุทัยเทวีเกรงว่าหากดื้อรั้นต่อไปจะทำให้บ้านเมืองเดือดร้อน จึงขอให้เจ้าชายเดินทางไปอภิเษกกับเจ้าหญิงฉันทนาตามสัญญา เจ้าชายจึงสั่งให้ช่างปั้นรูปจำลองของนางอุทัยเทวีเพื่อนำติดตัวไปด้วย เมื่อเจ้าชายสุทธราชเดินทางไปอภิเษกกับเจ้าหญิงฉันทนาแล้วก็ได้แต่ซึมเศร้าและไม่สนใจเจ้าหญิงฉันทนาเลยแม้แต่น้อย ทั้งยังเฝ้าพร่ำเพ้ออยู่กับรูปปั้นของนางอุทัยเทวีทั้งวัน เจ้าหญิงฉันทนาคิดแค้นจนผมหงอกทั้งศีรษะ นางสั่งให้ทหารนำรูปปั้นนี้ไปทิ้งในน้ำและจับนางอุทัยเทวีมาทำร้ายจนหมดสติ แล้วโยนร่างของเธอทิ้งน้ำด้วยเช่นกัน เจ้าชายสุทธราชเสียใจมากจึงหนีไปถือศีลเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้นางอุทัยเทวีอันเป็นที่รัก แต่นางอุทัยเทวีไม่จมน้ำตายอย่างที่ทุกคนคิด เพราะเธอมีเชื้อสายของพญานาค พอดีกับมียายเฒ่าขายขนมพายเรือผ่านมา จึงพานางอุทัยเทวีไปพักอยู่ด้วย นางอุทัยเทวีช่วยงานยายเฒ่า โดยอาสาพายเรือไปขายขนมแทน เธอแปลงเป็นหญิงชรา แต่มีเส้นผมดำขลับ แล้วพายเรือไปขายขนมแถวท่าน้ำหน้าวัง เมื่อนางข้าหลวงเห็นยายเฒ่าผมดำพายเรือมาขายขนม จึงพาตัวไปพบเจ้าหญิงฉันทนา ซึ่งกำลังทุกข์ใจกับผมขาวของตน ยายเฒ่าแนะนำว่าให้นำปลาเน่ามาพอกศีรษะไว้เป็นเวลาเจ็ดวัน จะช่วยให้เส้นผมกลับมาดำสนิทเป็นเงางามได้เหมือนเส้นผมของตน เจ้าหญิงฉันทนาหลงเชื่อและทำตามคำแนะนำนี้ ซึ่งทำให้นางทุกข์ทรมานมาก เพราะปลาเน่าส่งกลิ่นเหม็นและทำให้ผมร่วงจนศีรษะหลานเลี่ยนเป็นแผลผุพอง เมื่อเจ้าชายสุทธราชรู้ว่านางอุทัยเทวียังมีชีวิตอยู่ จึงรีบตามหาเธอจนพบและเดินทางกลับไปยังเมืองการบ แล้วทั้งสองก็ครองรักกันยังมีความสุขตลอดไป
ในที่สุด นางอุทัยเทวีก็ได้ครองรักกับเจ้าชายสุทธราชอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สนุกมากเลยนะคะ มีทั้งพญานาคราช รุกขเทวดา และตัวละครในจินตนาการเยอะแยะเลย เพื่อนๆอยากดูนิทานเรื่องไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า บอกกุ๋งกิ๋งมาได้นะคะ รู้หรือยัง กุ๋งกิ๋งมี เฟซบุ๊ก ด้วยนะ คลิกไปได้เลยที่กุ๋งกิ๋งแฮปปี้เวิลด์กดถูกใจ กดติดตาม และมาแชทพูดคุยกันได้นะคะ ที่สำคัญถ้าอยากดูนิทานสนุกๆแบบนี้อีก มาเป็นเพื่อนกัน กด subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ๋งแฮปปี้เวิลด์กันไว้นะคะ แล้วพบกันใหม่วันศุกร์หน้าทาง YouTube สำหรับวันนี้กุ๋งกิ๋งไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ กดติดตามช่องของกุ๋งกิ๋งด้วยนะคะ